ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ Error Code อะไรพวกนี้นะครับ ใส่ยังไงกับ host ไปดูกัน ไปที่ This PC ก่อน แล้วก็ไปที่ Drive C เสร็จแล้วก็ไปที่ Windows นะครับ เสร็จแล้วไปที่เขาบอกว่า Windows 7 เต็ม32 driver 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 โอเค แล้วก็ etc host ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอตั้งให้มันแก้ได้ก่อน เปิดคลิกขวาครับ ไปที่ property ครับ แล้วก็ security edit ตัวนี้ครับ ตัวล่างสุดเลย edit แล้วก็ตรง user เนี่ยใส่ modify ครับ โอเค apply โอเค yes โอเค เดี๋ยวขอลองดูอีกรอบหนึ่งเนี่ย ให้มันขึ้นตรงนี้นะครับ อันสุดท้าย ขึ้นไว้ติ๊กถูก modify ติ๊กถูก โอเค นะครับ แล้วก็ open with notepad แล้วก็ใส่เข้าไปครับ copy แล้วก็วาง แล้วก็กด save โอเค เรียบร้อยครับ ได้แล้วสำหรับวิธีนี้ใครยังไม่ได้อีก ก็ยังเซฟไม่ได้อีก เดี๋ยวจะสอนวิธีใหม่อีกรอบหนึ่งครับ Notepad คลิกขวา Run Admin ครับ เปิดตัวนี้มา Open with Notepad อย่างนี้ แล้วก็ก๊อปไฟล์อย่างนี้ออกมา แล้วก็ paste ครับ แล้วก็กด save ไปเลย save แล้วก็ไว้ที่นี่ครับ all file แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น save อันนี้วิธีที่ 2 นะครับ เนี่ย ผมเซฟได้ละ มีอยู่ 2 วิธีครับ แล้วก็กดเข้าเกมดูครับ อันนี้คือวิธีแก้ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ